สวัสดีครับ ผมเจนะครับ และนี่คือ React React คลิปนี้นะครับ ธี่หยดตัวอย่างเต็มครับผม คือเอาจริงๆนะ ผมอะไม่ไหวแล้ว ผมไม่อยาก React แล้ว คือผมเนี่ย React ธี่หยดตัวอย่างแรกไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ตัวอย่างที่สองเนี่ยมันก็ออกมา แต่ผมเนี่ยเห็นแล้วล่ะว่า แต่ผมเนี่ยคิดในใจอะกูไม่เอาแล้ว ขอตัวอย่างเดียวพอแล้ว กูไม่เอาแล้ว กูไม่ไหวแล้วนะฮะ แต่พี่ผมบอกว่า เฮ้ย react ดิ โอ้โห แล้วแบบเขาก็ไปดู react คนอื่นมา มันก็แบบโอ้โหมันน่าดูอะไรเงี้ยนะ แล้วเขาก็เออยูเลย react เลย react react เลย เราก็โอ้โหมันไม่อยาก react เลยอะซึ่งตอนนี้มันก็ผ่านมานานแล้วแต่ว่าเอาวะ react ก็ react นะครับ ก็จะพยายามทนดูให้ถึงที่สุดแล้วกันนะครับ โอเคครับ ถ้าใครพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ โอ้โหแค่เสียงหัวเราะก็น่ากลัวแล้วอะ
รอด้วย
อือหือ
นี่ มองอะไรเหรอ
อือหือโอ้ยเปิด
จ่าบอกให้แม่เขียนจดหมายไปหากูที่กรมบอกว่าเรื่องแปลกๆมันหนาหูขึ้นทุกวัน ให้กูกลับมาดูที่บ้านหน่อย
ใครจะอยู่ก็อยู่ ข้าไม่อยู่แล้ว
อาลุงจะไปฉันไม่ห้ามแล้วกัน แต่มันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นน่ะมันมีเด็กป่วยเป็นโรคประหลาดบ่นว่าปวดท้องปวดท้องเหมือนไส้จะขาด กินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย วันที่มันตายนะ ท้องมันบวมเป่งเหมือนจะแตก ศพเน่าทันที เหมือนตายมาแล้วสามสี่วัน บรรยากาศบ้านเอง มันเหมือนเหตุการณ์ตอนนั้นเลย
เอาแล้วปึ้งแน่ปึ้งเอ้ยฮะ
แย้มใช่ไหม
จัดเลย
เป็นไงบ้างลูก
เพลีย อึดอัด ง่วงนอนตลอดเลยจ้ะ
ลูกแม่เย็นอาจจะเป็นแค่ไข้ธรรมดา
ไอ้เหี้ยแล้วปิดตาไม่ทันด้วย
ถ้าเป็นแค่ไข้ธรรมดาทำไมจ่าต้องทำหน้าแบบนั้น มีอะไรก็บอกตรงๆ จะได้แก้ทัน
เอางี้ ถ้าเห็นอะไรแปลกๆ ก็อย่าไปทัก แล้วถ้าเจอใครที่ไม่รู้จัก ก็อย่าให้มันเข้าใกล้แล้วกัน
อุ้ยโชคดีปิดทันอันนี้
เราย้ายบ้านเพราะเจอที่ใหม่ที่ดีกว่า คนหรือผีมันก็ไม่ต่างกันนะยักษ์
ผีตัวเนี้ยมันเก่งนักเรื่องเล่นกับใจคน
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านมึงกูคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกอีนี่ สนุกชิบหาย
พี่หยาดเปิดหน่อย ไม่เปิดใช่ไหม งั้นแย้มเปิดเอง
มี iMac ด้วย เหมือนเดิมเป๊ะ โอเค ธี่หยดนะครับ ก็ไม่มีอะไรพูดแบบพูดมากอะนะฮะก็แล้วที่สำคัญนะครับ ธี่หยดมีในระบบ IMAX ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นที่น่ายินดีนะสำหรับหนังไทยที่จะได้เข้า IMAX นะ ซึ่งก็มีไม่บ่อยมากนักนะครับ ก็ผมคิดว่า ตอนแรกอะผมอะไม่กะว่าเออยังไงกูไม่ไปดูแน่นอนนะเพราะว่าผมเรากลัวผีนะเราก็ไม่อยากดูอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ทีเนี้ยมันดันมี IMAX มาล่อตาล่อใจไงเราก็เลย เอ๊ะจะไปดูดีป่าวะนะครับ เพราะว่าคือนานๆทีผมจะได้เข้า IMAX นะ ไม่ใช่อะไรหรอกคือ IMAX ในเวลาหนังมันเข้าเนี่ย ฟอร์มมันจะเป็นหนังฟอร์มยักษ์ซะส่วนใหญ่ใช่ไหม แล้วมันก็จะไม่มีพากย์ไทย คือมันจะไม่มีพากย์ไทยนะ ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบดูพากย์ไทยนะ ต้องยอมรับจริงๆนะครับ แล้วก็แต่เนี่ยเป็นหนังไทย ที่เข้า IMAX เออเราก็อยากดูไง แต่ดันเป็นหนังผี แต่ก็จะพยายาม ไปรอดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่